ถ้าเราอยากพูดภาษาอังกฤษให้ดูเป็นธรรมชาติดูแบบดูเป็นน่ะดูพูดเก่ง นอกจากจะรู้คำศัพท์หรือประโยคที่ฝรั่งใช้แล้ว มันยังมีองค์ประกอบในการสื่อสารอื่น ๆ อีกด้วยค่ะ Interjections หรือคำอุทานในภาษาอังกฤษเนี่ย อันนี้เป็นอันหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ เราสามารถใช้โต้ตอบให้ดูลื่นไหลเป็นธรรมชาติ โดยที่เราไม่ต้องนึกคำศัพท์ หรือเรียงประโยคเลยด้วยซ้ำ แล้วมี interjections อะไรบ้างที่เราต้องรู้ วันนี้คะน้าเอาบทเรียนจากคอร์สพูดฝรั่งได้ดั่งเสกที่เรารวมคำอุทานที่ใช้บ่อย ทุกคนเรียนเสร็จแล้วจะได้เอาไปใช้งานได้เลยค่ะ ไหนๆเราจะปูพื้นฐานในเรื่องของการพูดได้ใช้เป็นแล้วเนี่ย แทนที่เราจะดูแค่ว่าอ๋อเขาใช้คำยังไง เราก็ดูองค์ประกอบแบบนี้ไปด้วย พอเวลาเราเอาไปใช้เพื่อการสื่อสาร มันจะได้ครบทุกมิตินี่สามร้อยหกสิบ องศา <laughs> อ่ะ ไปดูกันเลยสำหรับวิดีโอ lesson นี้นะคะ เราจะมาดูเรื่องของ interjection หรือคำอุทานที่ใช้บ่อยกันค่ะ แต่คำอุทานเนี่ยไม่ได้หมายความว่า อุตะ โอ้ อุ้ย เฉพาะเวลาตกใจเท่านั้น อืมอืมไม่ใช่นะคะ ใช้กับปฏิกิริยาโต้ตอบทั่วไปได้เลยนะ บางครั้งเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องตอบเป็นแบบ I feel very excited I feel very happy ไม่ต้องเรียงคำเลยด้วย ปุ๊บแป๊บเดียว interjection เดียวรู้เลยว่าเรารู้สึกยังไง ใช้ได้บ่อยและเขาใช้กันเป็นประจำมากๆ เพราะฉะนั้นการรู้จักสิ่งนี้ถึงจะทำให้เราสามารถสื่อสารได้แบบเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นเนาะสิ่งที่น่าสนใจแล้วคะน้าไม่รู้ไม่มีคนบอกเลย ตั้งแต่ตอนเราเรียนในโรงเรียนก็ไม่มีใครบอกว่าในภาษาต่างๆเนี่ยเขามีคำอุทานไม่เหมือนกันคำในภาษาไทยเช่น เฮ้ย โอ้ย อี ฮะ อ๋อ ฝรั่งไม่ใช้เหมือนเรา <laughs> ไม่มีใครบอกเราเลย ฝรั่งจะมีคำโต้ตอบคำแสดงปฏิกิริยาหรือ interjection เนี่ยที่แตกต่างกันไปเลยค่ะ ซึ่งวันนี้คะน้ารวมมาให้แล้วเนาะว่ามันมีอะไรบ้างที่น่าจะได้ใช้บ่อยๆ ทุกคนจะได้หยิบลองเอาไปใช้ในสถานการณ์ต่างๆ ได้เลยนะคะอ่ะมาดูกันเลยนะคะ อันแรกเลยที่มีคนถามเข้ามาบ่อยแล้วก็น่าสนใจมากๆ ใช้บ่อยมาก ใช้แทบทุกวันเลยนะคะคือ อ๋อ อ๋อ A W W ไม่ใช่อ๋อแบบนี้นะ มันไม่ไม่ตรงกับออ่างออ่างอย่างนี้ไม่ใช่นะ คนละอันกัน อันเนี้ยมันจะมีความ W W เนี่ยมันจะเป็นเสียงเหมือนเสียงในคอ <laughs> เหมือนแบบ อ๋อ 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 อย่างเงี้ยงออย่างเงี้ยในในคอ อ่ะลองพร้อมกัน อ๋อ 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 <laughs> A W W ใช้เมื่อไหร่ได้บ้าง อ๋อเนี่ยใช้สถานการณ์แรกคือเวลาที่แบบว่าใช้ได้หลายสถานการณ์นะคะ อันแรกคืออาจจะใช้กับเวลาเอาเอาเอาบวกบวกก่อนแล้วกันนะ เอาแบบชื่นชอบชื่นชอบอ่าชื่นชอบแบบน่ารักหรือแบบอุ้ยรู้สึกดีรู้สึกแบบเหมือนหน้าคุณคนเนี้ยหน้าคุณคนเนี้ยอ๋อ อ๋อ คือรู้สึกดี เช่นมีคนชม มีคนชม มีคนแบบพูดอะไรดีๆกับเรา อ๋อ thank you หรือมีคนทำอะไรดีๆให้เราแล้วก็ อ๋อ thank you so much oh that's so kind of you อะไรประมาณนี้คือใช้กับเวลาโอ้ยประทับใจก็ได้นะคะสองคือใช้กับเวลาที่แบบอุ้ยน่ารักเอ็นดูงุงงิงงุงงิงงุงงิงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเช่นเห็นหมาเห็นแมวเห็นเด็กๆอะไรเงี้ยหน้าตาน่ารักอ๋อ that's adorable เห็นหมาตัวเล็กๆอะไรเงี้ยอ๋อ that's so cute ก็ใช้ได้อ๋อ that's cute นะคะหรืออันนี้สองแล้วนะสามคือใช้กับเวลาเสียใจก็ได้เสียใจหรือแบบอ่ะสงสารสงสาร pity when you're pity like oh สงสาร oh that's sad หรือว่าเศร้าสงสารเศร้า oh that's so sad oh that's terrible oh I'm sorry to hear that oh I'm sorry about that ใช้กับเวลาที่แบบเศร้าสงสารเสียใจผิดหวังก็ได้ oh come on oh no อะไรประมาณนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นใช้กับเวลาที่ค่อนข้างมีความรู้สึกแบบ sentimental อ่ะเออ sentimental ก็คือมีความรู้สึกแบบโอ้ยอ่อนไหวหรือเช่นจะเป็นดีก็ได้นะอ่อนโยนอะไรเงี้ยก็ได้หรือว่าจะใช้เวลาเศร้าผิดหวังก็ได้เหมือนกันนะคะต่อไปโอ้โหตรงข้ามกันมาเลยทีนี้มาดูแบบอะไรที่ภาษาไทยเราใช้แหวะใช่ไหมเวลาเราเจออะไรขยะแขยงหรือแบบอุ้ยน่ารังเกียจอื้ออะไรเงี้ยเราใช้แหวะอีใช่ไหมคะภาษาอังกฤษไม่มีแหวะไม่มีอีเขาใช้ ew <laughs> แล้วมีในคอด้วยนะ w w ew อันนี้ o อันนี้ ew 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 that's disgusting that's disgusting อื้อน่าขยะแขยงน่ารังเกียจ disgusting or yuck yuck that's gross อื้อน่าเกลียดน่าขยะแขยง yuck gross นะคะประมาณนี้ก็คือเหมือนแบบอีขยะแขยงหรือ ugh ugh gh เนี่ยมันจะเหมือนแบบมีเสียงในคอ ugh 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 แล้วเหมือนจะเหมือนจะเขาเรียกอะไรอะเหมือนจะขากเสลดอะ ugh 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 that's terrible ugh that's disgusting นะคะคือใช้กับเวลาที่เห็นอะไรแบบรังเกียจขยะแขยง ew yuck ugh นะคะต่อไปอันนี้แสดงถึงความรำคาญโอ้โหหรือโกรธแบบไม่ไหวแล้วเว้ยนะคะใช้อาอาอาแล้วก็ในคอต่อเขาจะในคอเยอะเนาะอาอาอาลองพร้อมกันเหมือนเราจะเป็น The Hulk เราจะเป็นเอ่อแบบเหมือนกลายร่างอ๋อเนาะแต่เขาจะไม่โอ๊ยถ้าของเราใช่ไหมรำคาญแล้วก็โอ๊ยโอ๊ยรำคาญใช่ไหมแต่ของฝรั่งก็จะอ้าอันนี้คือโกรธอ้าแล้วก็มีในคอด้วยอ้า เนาะ Oh he's so annoying โอ้ยน่ารำคาญจริงๆเลย อะไรประมาณนี้นะคะ Phew phew ph เนี่ยส่วนใหญ่จะออกเสียงเหมือนเหมือนเหมือนอย่างเงี้ยค่ะ phew phew เนาะเหมือนถอนหายใจ แต่ของถอนหายใจของของไทยเราอาจจะเป็นแบบ ถอนหายใจสบายใจแล้วของฝรั่งไม่เหอะ phew นะคะ phew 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 อ่าประมาณนี้ phew นะคะอันเนี้ยหมายถึง oh what a relief โล่งใจ โอ้ยรอดแล้วอะไรเงี้ย phew what a relief นะคะ relief ก็คือเหมือนแบบโอ้สบายใจโล่งใจเนาะอันนี้คล้ายของไทย shh shh keep silent เนาะก็คือเบาๆ shh quiet shh quiet down นะประมาณนี้ก็คือแบบเบาๆโอ้ยอย่าเพิ่งพูดไปอย่าเสียงดังนะคะ yay yay ไม่เหมือนกับ yeah yeah เนี่ยมันคล้ายๆกับ yes เนาะอันนี้มันก็คือเหมือน yes แต่ว่าแบบอาจจะทั่วไปกว่า yes yeah yeah I think so yeah maybe yeah I I can do that นะคะ yeah เนี่ยคือ yes แต่ว่าถ้าเราต้องการแบบ yeah yeah แบบ yeah อันเนี้ย yeah เนี่ยเราจะใช้เหมือนมีตัว y ข้างหลังนิดนึงนะคะ มันจะเป็นใช้เวลาที่เราดีใจ เราต้องการเฉลิมฉลอง เราต้องการแบบแสดงความดีใจแบบสุดขีดนะคะ yay แล้วมันจะมีเสียง y นิดนึง yay yay เนาะ yay yay อย่างเงี้ยเนาะ yay let's celebrate สมมติโอ้ยเราทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราสอบเสร็จแล้ว yay let's celebrate yay นิดหนึ่งนะคะ ต่อไปอันนี้น่าสนใจมาก ทุกคนเนี่ยมันคือสีสันในการเรียนภาษาอังกฤษมากสำหรับคะน้า ปกติถ้าทุกคนอ่ะสมมติเดินไปแล้วเดินชนโต๊ะเลยตอนเนี้ย จะร้องว่ายังไงคะเราก็จะร้อง โอ้ย ถูกไหมภาษาไทยส่วนใหญ่เราก็จะร้อง โอ้ย โอ้ย เจ็บ ใช่ไหมคะ แต่ในภาษาอังกฤษเขาไม่ร้องโอ้ยเขาร้อง ouch ouch โอ้โหดูฝรั่งกันมาเลย ouch คืออะไรคะ ouch คือแบบโอ้ยเจ็บเนาะหรือ ow ow w w เสียงในคอเหมือนเดิม ouch หรือ ow เราลองดูนะ เดินออกไปข้างนอก มอไซค์เฉียวปุ๊บ ouch <laughs> ดูฝรั่งกันมาเลย ouch ow ouch ow อันนี้แปลว่าเจ็บเนื้อแสดงถึงความเจ็บ แสดงความเจ็บมันยังต้องแตกต่างกันเลยอะเออ นะคะ อ๋อ ew ouch it hurts ouch that hurts นะคะ ต่อไป อันนี้ก็เป็นอันที่น่าสนใจแล้วก็มีคนถามเข้ามาค่อนข้างเยอะ เพราะมันมีความเป็น เป็นเหมือนกึ่งกึ่งสแลงนิดนึงนะคะ ของอที่คนเดี๋ยวนี้ใช้กันค่อนข้างเยอะ duh duh นะ duh หมายความว่าอะไร duh it's kind of like มันเหมือนกับ that's dumb like don't you know เธอไม่รู้หรือไง มันก็ชัดๆอยู่แล้ว ไม่เห็นหรือไง พูดออกมาได้ยังไงเนี่ย ถามออกมาได้อะไรประมาณเนี้ย คือเหมือนพูดแบบ ไม่รู้ได้ยังไงอะประมาณเนี้ยนะคะเช่นเช่นเช่นนะคือมันไม่มีคำตรงตัวในภาษาไทยแต่ว่ามันเหมือนกับมันเหมือนกับสมมติสมมติมีคนถามมาเฮ้ยเธอเข้าบ้านมาได้ยังไงอ๋อ How did you get in here? Oh, through the door, duh. ก็เดินเข้ามาผ่านประตูนี่ไง duh จะให้มาทางไหนอยู่ดีแวบแวบมาอย่างนี้เหรอหรือถ้าเหมือนเหมือนคนคนไทยนะซักผ้าอยู่เหรอแล้วเรากำลังซักผ้าอยู่แหมเราก็เหมือนกับแบบ duh กินข้าวมั้งแหม <laughs> ซักผ้าขนาดนี้แฟบขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้มันเป็นเซนส์ประมาณนี้เนาะหรือ Well, a lot of people care about money. สมมติมีคนพูดมา A lot of people care about money. โอ้ยส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่เขาก็จะสนใจแคร์เรื่องของเงินทั้งนั้นแหละเราก็ตอบกลับไป duh มันก็แน่อยู่แล้วป่ะมันก็ชัดๆอยู่แล้วพูดทำไมอะไรประมาณนี้นะ duh นะ duh เนี่ยใช้เวลาที่เวลาเราต้องการโต้ตอบไปว่าเออคือเหมือนสิ่งที่เขาพูดออกมาหรือเขาถามออกมาเนี่ยมันคือมันฮัลโหลฮัลโหลคิดได้ยังไงคือถามออกมาได้ยังไงอะไรประมาณนี้นะคะแต่อันนี้ใช้กับแบบคนที่สนิทกันประมาณนึงนะอาจจะแบบใช้แบบเพื่อนๆกันหรือว่าแซวๆกันเล่นอะไรเงี้ยหรือสมมติสมมติอีกสถานการณ์สุดท้ายเฮ้ยเปิดคอมไม่ติดอะเปิดคอมไม่ติดนะมันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราก็ชี้ปลั๊กออกมายังไม่ได้เสียบปลั๊ก duh นี่ก็นี่ไงยังไม่ได้เสียบอ๋อไม่รู้ได้ยังไงนะคะก็ใช้แบบนี้ได้ duh duh นะคะ oh oh ใช้เมื่อไหร่อันนี้น่าสนใจ oh เนี่ยใช้เวลาที่เราเหมือนเพิ่งนึกอะไรขึ้นได้หรือเพิ่งรู้อะไรบางอย่างหรือเพิ่งแบบอุ๊ยมีไอเดียอะไรขึ้นมานะคะ realize when you just realize something นะคะ oh it's like oh I forgot my phone at home oh I know how to do that now มันเหมือนมันเพิ่งนึกอะไรขึ้นมาได้ก็ใช้ oh oh นะคะทีนี้มันจะต่างกัน oh กับ ooh ไม่เหมือนกันนะคะอันนี้ ooh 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 ใช้เมื่อไหร่ ooh เนี่ยใช้ส่วนใหญ่มักจะใช้กับเวลาที่แบบว่าตื่นเต้นหรือแบบลุ้นหรือว่าสงสัยนะคะเช่นแบบอู้ I can't wait คือแบบอุ้ยรอไม่ไหวแล้ว I can't wait คือแบบตื่นเต้นแล้วอยากเห็นอยากรู้แล้วอู้ what's that อุ้ยมันคืออะไรอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรืออู้ I um, I'm so excited อุ้ยฉันตื่นเต้นจังเลยก็ความตื่นเต้นสงสัยลุ้นอะไรบางอย่างใช้อู้ได้เลยนะคะซึ่งไม่เหมือนกับโอนะคนละแบบกันนะคะ wow wow เราไม่ออกว้าวเหมือนของของไทยเราออกว้าวใช่ไหมแต่มันมี W sound ขึ้นมานิดนึงเราจะต้อง wow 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 <laughs> ดูเป็นฝรั่งขึ้นไหม wow ใช้กับเวลาตื่นเต้นดีใจอู้ประหลาดใจทึ่งก็ได้นะคะเช่น Wow, you look beautiful. Wow, that's so cool นะคะก็ใช้ wow ได้เลย ทีนี้ wow ต่างกับ wow นิดนึงไม่เหมือนกันซะทีเดียว wow เนี่ยแน่นอนใช้กับเวลาที่เราแบบตื่นเต้น เหลือเชื่อประหลาดใจก็ได้เนาะคล้ายๆกับ wow เช่น Wow, that's amazing. Wow, that's so cool อันนี้ก็ใช้ได้ แต่มันจะใช้อีกสถานการณ์หนึ่งก็ได้ก็คือเวลาที่แบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหรือเฮ้ยใจเย็นใจเย็นก็ได้เหมือนกันนะคะแบบแบบอุ้ยเกิดเรื่องแล้วหรือคนนี้กำลังโมโหหรือแบบอุ้ยเรื่องกำลังไปกันใหญ่แล้วหรือทะเลถลายไปนู่นแล้วหรือคนกำลังอารมณ์ร้อนใช้ whoa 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 ก็ได้เหมือนกัน whoa whoa calm down whoa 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 calm down เฮ้ยใจเย็นเดี๋ยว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 มันเหมือนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนเนาะหรืออุ้ยเขาจะรีบแล้ว whoa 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 slow down โอ้ยใจเย็นช้าๆก่อนก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ใช้แทนเออใช้เพิ่มมาได้เนาะไม่ใช่แค่เฉพาะ surprise อย่างเดียว แต่เวลาเฮ้ยใจเย็นก่อนเดี๋ยวก่อนนะ ก็ได้เหมือนกัน ทาดา ทาดา ไม่รู้ของไทยน่าจะเป็นแบบแทนแทนอะไรอย่างงี้เนาะทาดาเนี่ยคือใช้กับเวลาที่เราแบบภูมิใจ ฉันอยากนำเสนอ เช่นแบบอู้ฉันเพิ่งอบคุกกี้ไหม ทาดา my homemade cookies เพิ่งอบคุกกี้มาเลยจ้ะ นี่ภูมิใจนำเสนอ มันเหมือนแบบแทนอะไรเงี้ย แต่ว่าภาษาอังกฤษใช้ทาดานะคะทาดาคือฉันโชว์ในสิ่งที่ฉันอาจจะเป็นงานของฉัน ผลงานของฉัน สิ่งนี้ของฉัน สิ่งที่ฉันเพิ่งซื้อมาใหม่ เสื้อตัวใหม่ของฉันทาดานะคะ คือภูมิใจนำเสนอเนาะ gosh gosh มันมีนิดนึงคือทุกคนรู้จัก oh my god ใช่ไหม oh my god ก็คือพูดถึงพระเจ้า ที่นี่มันมีนิดนึง อันนี้เท่าที่คะน้าเข้าใจนะ คือถ้าพูดเขาบอกว่าถ้าพูดเรียกชื่อ God บ่อยๆเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตกใจก็เรียก God ไม่พอใจก็เรียก God รู้สึกแย่ก็เรียก God อะไรเงี้ย มันก็เหมือนกับโอ้รบกวนท่านหลายครั้งอะไรเงี้ยเนาะเขาก็เลยเหมือนมีคำที่แบบเหมือนปรับมา เช่น gosh gosh นะคะซึ่งก็จะคล้ายๆกันนั่นแหละ คือจริงๆมันมาจากรากเดียวกัน หรือบางทีเขาใช้ jeez หรือที่มาจาก Jesus เนาะ jeez แบบเนี้ยที่มาจากชื่อพระเจ้าเหมือนกันนะคะ jeez อะไรแบบนี้ในการที่จะใช้เป็น interjection ได้ด้วยนะคะ gosh เนี่ยใช้เมื่อไหร่ gosh เนี่ยใช้ได้หลายสถานการณ์เหมือนกันค่ะ สถานการณ์แรกคือตกใจ ตกใจเนาะแบบประหลาดใจตกใจ gosh I oh gosh I was so scared แบบโอ้ยอยู่ดีมีคนพบว่า oh gosh I didn't expect that โอ้ยแบบเหมือนนึกอะไรไม่ออก โอ้ยนึกถึงพระเจ้าก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ gosh นะคะเขาก็เลยดึงคำศัพท์จากตรงนั้นเอามาใช้เป็น interjection ด้วย คือมันเหมือนปฏิกิริยาโต้ตอบเนาะหรือจะใช้กับเวลาโกรธก็ได้ oh gosh that's so annoying stop it already แบบโอ้ยแบบรำคาญจริงๆเลย หรือแบบรู้สึก โกรธกังวลใจอะไรเงี้ย Oh gosh I'm so I'm so um it's so bad อะไรเงี้ย Oh gosh what am I gonna do อะไรเงี้ยนะคะ เวลากังวลใจ เวลารู้สึกไม่ดีอะไรเงี้ย ก็ใช้ gosh gosh นะคะ ได้เหมือนกันเนาะ ต่อไป boo อันนี้ใช้ได้สองสถานการณ์ค่ะ แบบแรกคือ boo เนาะ อันเนี้ยถ้าเป็นในภาษาไทยเนาะ ภาษาไทยเราจะใช้ แห่ใช่ไหม ตกใจไหมล่ะ แห่กระโดดออกมาจากตู้ตู้อะไรบางอย่าง หรือว่าแอบซ่อนแล้วต้องการให้เขาตกใจก็ออกมาแห่ในภาษาอังกฤษไม่ใช้แห่ ใน <laughs> ภาษาอังกฤษใช้ boo เนาะเช่นแบบ he jumped out from the closet and yelled boo เนาะ boo เนี่ยคือแกล้งให้ตกใจ อันนี้สถานการณ์แรก สถานการณ์ที่สองที่ใช้ได้คือเวลาที่แบบโห คนไทยเราใช้โห่ใช่ไหมร้องโห่แบบโห่ออกเฮ้ยไม่ได้เรื่องเลยอะไรเงี้ย สมมุติว่าคะน้าขึ้นไปร้องเพลงบนเวที ซึ่งไม่รอดแน่นอนอ่ะก็ร้องไปเสร็จแล้วปุ๊บอุ้ยร้องไม่ได้เรื่องเลยคนข้างล่างเนาะก็บอกว่า boo get off the stage you can't sing ออกมาจากเวทีเลยร้องเพลงไม่ได้เลย boo เขาจะใช้แบบนี้เนาะก็คือ boo เนี่ยเป็นการแบบเหมือนร้องโห่ให้แบบลงจากเวทีได้แล้ว คืออาจจะไม่ได้ใช้กับแค่เฉพาะบนเวทีเท่านั้นนะ อาจจะใช้แบบแซวเพื่อนก็ได้เหมือนกัน เช่นแบบใครพูดอะไรบางอย่าง หรือใครทำอะไรบางอย่างแล้วไม่ดีแล้วเราต้องการแซวแบบโอ๊ยไม่ได้เรื่องเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ boo อะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะ <laughs> แต่ว่าอาจจะไม่ต้องเอาไปใช้นะแต่ให้รู้ไว้ว่าอามันหมายความว่าอย่างนี้นะคะ สุดท้าย meh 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 เคยได้ยินไหมคะ M E H meh meh เนาะอันนี้น่าสนใจไม่มีคำในภาษาไทยด้วยอันนี้เหมือนกัน meh เนี่ยคือเหมือนกับไม่สนใจ แสดงถึงความแบบเฉยเฉยไม่แคร์ไม่ได้สนใจ แล้วไงเออมันมีความแบบ ไม่สนใจ ไม่แคร์แล้วไง เออแล้วไงเนาะเช่นเช่นเช่นสมมติ แม่เรียกแล้วแม่เรียก โอ้ยเร็วๆหน่อย hurry up or you will be late hurry up or you will be late สนใจไหมไม่สนใจแน่หมายถึงแบบแน่แล้วไง ไม่แคร์อะไรอย่างเงี้ยนะ meh meh หรือถ้าเกิดสมมุติมีคนถาม เฮ้ย อันนี้เป็นยังไงเราต้องการบอกว่า ก็เฉยเฉยอะเฉยเฉยไม่ได้สนใจ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ย How was the movie How was the movie หนังเรื่องนั้นเป็นยังไง meh meh คือไงคะเฉยเฉยอะมันก็ไม่ได้ดีอะไร มันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้น meh เนาะอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ meh คือใช้กับ แล้วไง ไม่แคร์ไม่สนใจ เฉยๆนะคะ โอเค ประมาณนี้ boo meh ส่วนใหญ่ก็จะนะ meh คือเฉยๆ งั้นๆว้าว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 นะคะ โอเค บางครั้งเนี่ย ทุกคนจะสังเกตว่าการสื่อสารในชีวิตจริงเนี่ย เราไม่จำเป็นเลยนะ ที่จะต้องตอบทุกอย่างเป็นประโยค I am very surprised. I am extremely happy อะไรอย่างเงี้ย คือมันสามารถ yay หรือแบบ oh I just thought of it อะไรอย่างเงี้ย คือมันบางทีเราสามารถที่จะโต้ตอบด้วยคำคำเดียวปฏิกิริยาอย่างเดียว ก็ทำให้เขารู้เลยว่าเรารู้สึกยังไง เรามีปฏิกิริยาอย่างไรกับเรื่องนี้ได้ โดยการใช้พวกอย่างเงี้ยค่ะ นี่แหละคือตัวอย่างของอการสื่อสารที่เข้าใจว่า อ๋อ อันนี้ใช้เมื่อไหร่ยังไงนะคะ ถ้าเราหมั่นสังเกตแบบเนี้ยนะคะ เราหมั่นเอาพวกอย่างเงี้ยมาใช้มากยิ่งขึ้น เราก็จะสามารถสื่อสารเป็นเหมือนเป็นคนที่อยู่ในวัฒนธรรมนั้น เข้าใจวัฒนธรรมนั้นมากยิ่งขึ้นนะคะอ่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปดูในเรื่องของการโต้ตอบอ่าเป็นคำคำเป็นวลีสั้นๆ ที่เฮ้ยเขาเขาพูดมาอย่างนี้ เราจะได้โต้ตอบได้ทันท่วงที ต้องใช้อะไรบ้างในสถานการณ์ไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ And that's it for this video. Bye.